หนูขอไลน์พี่ได้ไหมคะ
เออผม
พอ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหน สุโกยเลยสินะ ตอนนี้หนูขอไลน์พี่ได้หรือยังคะ
ได้สิครับ เฮ้ย
ถ้าพี่ไม่อยากให้อ่ะ บอกกันมาตรงๆก็ได้นะคะ
เฮ้ย โทรศัพท์หายไปไหนวะ
จริงจัง ไม่ได้หายทิปใช่ งั้นให้หนูลองโทรหาดูไหม
เออขอบคุณครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เอ บี ซี เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ นี่คุณ
อะไรของพี่เนี่ย มีแฟนแล้วแล้วไม่ให้ความหวังหนูทำไม เสียเวลาว่ะ
นี่คุณ
เฮ้ย
คุณเข้าใจผิดแล้วนะครับ คือเขาไม่ใช่แฟนผมครับ
หนูรู้ค่ะ
ฮะ
ขอไลน์พี่ได้ไหมคะ
เออ เออ ผมว่า
พอ